สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมผักกาดค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ทอดในกระทะแบบนี้เลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หัวไชเท้าล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้ ใช้ประมาณครึ่งหัวค่ะ พอเราขูดเสร็จแล้วนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้หัวไชเท้านิ่มดีเลยนะคะ นำไปล้างน้ำ1รอบค่ะ แครอทขูดเป็นเส้นๆนะคะ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เห็ดหอมใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่แป้งมัน3ช้อน แป้งสาลีอีกประมาณ7ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนค่ะ ถั่วต้มสุกแล้วประมาณครึ่งถ้วย กุ้งแห้ง1ช้อน แล้วก็พริกไทยโรยลงไปได้เลยค่ะ ซอสฝาเขียวอีก1ช้อนนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำ ใส่ไปคนไปแบบนี้ก่อนนะคะ พอได้ความข้นเหลวประมาณนี้ เราจะนำไปทอดกันเลยค่ะ เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ใส่ส่วนผสมลงทอดได้เลยนะคะ ทำให้เป็นแผ่นกลมๆนะคะ คอยพลิกกลับค่ะ เราจะทอดให้สุกเหลืองดีทั้งสองด้านเลย หัวไชเท้าครึ่งหัวก็จะได้ประมาณ3แผ่นนะคะ พอสุกเหลืองดีแล้วเราจะม้วนให้กลมเป็นแท่งเลยนะคะ หัวไชเท้านำมาทำแบบนี้ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เราไม่ต้องห่อ ไม่ต้องนึ่งเลยค่ะ สามารถนำมาผสมทอดได้เลย อร่อยไปอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทอดต่อจนหมดเลยนะคะ ทอดสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เรามาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยนะคะ ใช้ซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนค่ะ ซอสฝาเขียว 1 ช้อน น้ำส้มสายชู 1 ช้อน น้ำตาลทราย 1 ช้อน แล้วก็น้ำร้อนอีก 1 ช้อนค่ะ คนผสมให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะคะ ตำพริกสด 7-8 เม็ดใส่ผสมลงมาได้เลยค่ะ แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มรสเด็ดแล้วนะคะ ต้องกินตอนร้อนๆนะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยหอมน่ากินมากๆค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ